สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รู้ราคาถึงกับอึ้งไปเลย สาวตกใจแรง ราคาสลากกินแบ่ง ชุด สิบห้า ใบ เก้าสิบ ล้าน ทำเอาผู้ขายสลากบางรายถึงกับท้อ ราคาสลากถูกคนปั่นจนมีราคาสูง ล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง โพสต์คลิปขณะถามราคาหวยชุดแม่ค้า พร้อมกับต้องตกตะลึงกับราคาที่สูง โดยในคลิปนั้นผู้โพสต์ถามว่าชุด สิบห้า ใบ ราคาเท่าใด แม่ค้าตอบกลับมาว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยผู้โพสต์ถามแม่ค้าว่าทำไมราคาถึงแพง แม่ค้าระบุว่าเพราะมันมาแพง มันเดินทางยาก ส่วนชุด สิบสี่ ใบ ราคา หกพัน บาท และชุด สิบ ใบ ราคา สามพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ผู้โพสต์เขียนข้อความระบุว่า ไหนใครบอกไม่เคยเจอ ลอตเตอรี่ขายเกินราคา ขออภัยในความตกใจแรงค่ะ ตอนนั้นตกใจจริง ลอตเตอรี่ของมันต้องมี เรียกได้ว่าราคาสูงมากจริงๆ ยิ่งเลขดัง ยิ่งมีราคาสูง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ